กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับช่องใหม่ของผมเองครับเอาเป็นว่าช่องนี้จะเป็นช่องถาวรเลยนะครับ ก็คือช่องเล่าเรื่อง SCP Foundation ช่องเก่าก็คือช่อง Archie and Music Channel ก็ลืมไปนะครับ ใครที่ติดตามในช่องนั้นก็มาติดตามในช่องนี้ก็ได้นะครับ SCP เล่าเรื่อง SCP Foundation นะครับ ก็ช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับช่องเอาไว้เล่าเรื่อง SCP ครับ พื้นหลังไม่ต้องสนใจครับผมอยู่บ้านย่าครับผม พื้นหลังไม่ต้องสนใจครับ โฟกัสคนพูด ต่อจากนี้นะครับช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับ SCP ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างอื่นไม่เกี่ยวครับ มีแต่ SCP ทั้งนั้นนะครับ นี่แค่มาบอกเฉยๆนะครับ ก็เปิดช่องใหม่นะครับ ก็ SCP Foundation นะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเล่าเรื่อง SCP นะครับ ข้อมูล SCP แต่ละตัวสอนวาดรูป SCP เล่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน SCP ประวัติสถาบัน SCP มายังไงไปยังไงนะครับผมนะ ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าแค่มาอันนั้นเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับเล่าเรื่อง SCP Foundation นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปข้อมูล SCP นะครับ SCP ที่ผมจะเล่า ข้อมูล SCP ที่ผมจะมาพูดมาเล่าให้ฟังหลังจากคลิปนี้ไปก็จะเป็น SCP 106ชายแก่ทะลุมิตินรกก็ The Old Man นะครับผมนะ ก็ SCP 106แต่ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ